เมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้อของเชฟมาอีกแล้วครับ แกงส้มปลากระพงหน่อไม้ดอง โอ้โหเมนูนี้หน่อไม้ก็ดองเองครับพริกแกงก็ของเชฟเองเลยนะครับพริกแกงใต้เข้มข้นแน่นอนครับ เริ่มต้นก็นำพริกแกงใต้ของเชฟจอมหอมครัวเนี่ยนะครับนำมาตัดเลยนะครับหนึ่งซองเล็กๆอย่างนี้ก็จะได้หนึ่งหม้อพอดีเลยครับเพราะเขาจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับตามด้วยกะปิกุ้งอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับเป็นของเชฟจอมเหมือนกันนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับแล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับเขาจะได้ละลายออกมาให้ทั่วๆเลยนะ ใครสนใจพริกแกงส้มใต้นะครับพริกแกงใต้แล้วก็กะปิหวานอย่างนี้นะครับทักกันมาได้ในแชทในข้อความเลยนะครับเชฟจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับเชฟตอบไม่ทันหน้าเพจจริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับเริ่มตั้งกระทะเลยครับใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตรนะครับต้มให้เดือดเลยครับ ใส่พริกแกงส้มใต้ของเราที่เตรียมไว้ลงไปเลยครับ คนให้ละลายให้เข้ากันอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็รอน้ำเดือดอีกทีหนึ่ง เมื่อน้ำเดือดก็ใส่ปลากระพงที่เราเตรียมไว้เลยครับวันนี้ใช้ปลากระพงเจ็ดร้อยกรัมนะครับใส่ลงไปเลย ต้องให้น้ำเดือดก่อนนะครับเวลาใส่ปลาลงไปปลาก็จะได้ไม่คาวครับ ตามด้วยหน่อไม้ดองอีกห้าร้อยกรัมนะครับ หน่อไม้นี่แม่เชฟดองให้จากที่ใต้นะครับก็จะสะอาดมากถ้าเกิดใครซื้อมาก็แนะนำให้ไปลวกน้ำทิ้งก่อนหนึ่งน้ำนะครับ รอให้น้ำเดือดปุดๆเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะสุกกันเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ รอให้น้ำตาลมะพร้าวละลายให้หมดก่อนนะครับแล้วเชฟก็จะดับแก๊สเลยครับ ดับแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปสองช้อนโต๊ะครับ ปรุงเท่านี้เองนะครับอาจจะใส่น้ำปลาเพิ่มอีกเล็กน้อยแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ อย่างที่บอกครับพริกแกงส้มใต้ของเชฟเนี่ยมันเข้มข้นอยู่แล้วนะครับรสชาติเขาได้อยู่แล้วครับ โอ้โหน่ากินมากๆครับตอนนี้เชฟก็กลืนน้ำลายเอื้อกๆเลยนะครับเดี๋ยวรอข้าวสวยแล้วร้อนมานะครับโอ้โห ข้าวไม่หมดหม้อได้ยังไงครับเมนูนี้ อยากให้ไปลองทำกินกันดูนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆง่ายกว่าที่คิดอีกนะครับ ไม่ยากอะไรเลย ในส่วนของวัตถุดิบก็น้อยมากเลยครับ ลองทำตามกันดูครับ อร่อยข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ